นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนไว้ด้วยว่า นะอยากจะให้เลือกทั้งคนทั้งพรรคมันมีสองเบอร์นะครับอย่างเขตหนึ่งสมุทรปราการเนี่ยพรรคก็เบอร์ยี่สิบห้า เบอร์ยี่สิบห้าเนี่ยสามารถให้พี่น้องประชาชนลง ได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็จะคะแนนไปบวกบวกกันนะครับแล้วค่อยคิดออกมาเป็นจำนวนสสไปทีละที่ส่วนเขตไหนก็เขตนั้นแต่เบอร์มันเปลี่ยนไป อย่างเขตหนึ่งเบอร์สองไอ้โบชัวที่ที่เราแจกไปนะ ขอให้เก็บไว้ นะวันไปสมัครใส่กระเป๋าไว้ด้วย นะพอถึงหน่วยเลือกตั้งก็มาดูซะเบอร์ยี่สิบห้านะอันนี้เบอร์สองนะนะครับแล้วค่อยเอาไปกานะครับมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับถ้ากาเสร็จก็ยังไม่ต้องทิ้งเก็บไว้นะครับให้มาดูว่าผมจะทำตามนโยบายนี้หรือไม่ถ้าไม่ทำตามนโยบายก็มาลอกกันเลยนะครับนั่นก็ฝากพี่น้องประชาชนให้เลือก ทั้งพรรคทั้งคนเพื่อให้ผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทยเนี่ย ไปสนับสนุนผมนะครับในการบริหารประเทศต่อไป
พรรคเสรีรวมไทย